วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งจะขึ้นไปโชว์แรกนะครับ พี่น้องนะครับ ไปไว้อาลัยนะครับ
ว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ แล้วก็ท่านสจในเขตอำเภอหนองบัวแดงท่านอินทุพล
ท่านผู้นำ
เกียรติมาพบปะกับพี่น้องนะครับ และวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้ ได้กล่าวให้กับพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ความร่วมมือเป็นหน้าที่ และที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมเกิดมา ตั้งแต่ เพราะฉะนั้นนะครับขอท่านอยู่ในความสงบ เพื่อน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง
สอสอแม่
จุดนี้
อีหลี
ทุกคนนะครับร่วม
เอ๊ะ โอ้ ยิ้มปุยปุยอยู่
24
เอา ขึ้นแล้วบัดนี้
หนังเหล็กสูง หยาดเพชร
ยังกับประธานอุ๋งอิ๋ง
ร่ำไห้ผ่าเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจ น้ำตานอง
เป็นโชว์ที่พี่น้องประทับใจ
แผด
นะครับ ไว้อาลัยอย่างสมพระเกียรตินะครับ
พระสถิต
เอ้า
ในใจตราบนิรันดร์ ห้ามโศกสันโศกา
พี่น้องยืน
สั่นสะท้าน เสด็จสู่สรวงสวรรค์ สิ้นหวั่นวาทุกท่านนะครับ ต่อจากนี้ขออนุญาตทุกท่านเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตนะครับ ขอให้ท่านสนุกกันในกรอบของประเพณีอีสานบ้านเรา ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เครื่องดื่มM150 ไม่มีผิดชีวิตเกินร้อย แบรนด์ที่สุดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก ครีมไบโอทิเมนต์ ครีมบำรุงเส้นผมที่ทุกคนไว้ใจ มียอดขายสูงสุดถึง 200 ล้านซอง กับครีมไบโอ พบด้วยภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ ผู้ให้ความสนับสนุนหลัก
ไปลงไปพี่อุ๋งอิ๋งเร็ว
สาธุเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกเต้า ศิษย์นำพอ
เริ่มทำการแสดงแล้วค่ะ เมื่อกี้เป็นช่วงไว้อาลัยค่ะ
เอาพวกผู้ไทย ลูกที่ขอมุ่งมั่น
มาได้เลยค่ะ มื้อนี้ค่ะ ชมฟรี บ้านหนองหอย อำเภอหนองบัวแดงค่ะ แม่นุชก็มานะคะ
เจอกันหรือยังนี่
ยังเลยจ้ะ อยู่ไหน เดี๋ยวเข้าไปหาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเล่นกับพี่ เอาพี่แก้มขึ้นต่อเจ
โอ้ไปแอบเบื้องหน้าเวทีขนลุกเลยครับ
คนลูกตอนพี่อ้อมเว้าเอียงเกาะเขาเอิ้นว่าหยัง
เออนั่นแหละ <laughs> เอื้อนมาอย่างกับบ่รู้ ปานคนจ้องถึงเวที นะครับสมพระเกียรติอีหลีนะครับ สุดยอดอีหลี
อันนี้ขึ้นต่อเลยว่าจ้ะ ขึ้นต่อเลยพ่อสวัสดีค่ะ เริ่ม
นะไปทางหน้าก็ไป
ไปไหน ป้าไปกินข้าว หลายอย่างอยู่ พี่แบม เอาอลิสขายของเสร็จแล้วเหรอ ขายของเสร็จแล้วเหรอลูก กินข้าวไหมน่ะ กินหมูพี่ทีไหม พี่คิวไหม เหรอ ตอนเสียงพระเอกค่ะ อันนี้นางเอกน้อยล้อขึ้นช่วงต่อไปค่ะ ผู้น้อยได้พอ ลูกสาวว่าถ้าได้คืนอยู่หาวแล้ว
สาธุเด้อ บุญคุณผู้พ่ายพ่อ ขอให้ทรงความสำเร็จ แนวบุญข้ามมาจากเพชร น้อมถวายองค์แล ขอให้เป็นดวงแก้ว นำทางเพื่อจอแม่ขอ การแสดงในถูกต้อง
คนสวย
หนองบัวแดงเวอร์มากเลยค่ะ
บ้านไผ
บ้านนั่น โนค่ะใกล้ๆ
อยู่ไกลบ้านเจ้าของบ่
20 กว่าโลอยู่ค่ะแม่
อุ้ยไม่ได้กลับบ้านบ่
กลับอยู่ค่ะ
ว้าวันนี้มาเล่นใกล้บ้านเลย คนหลายค่ะค่ะวันนี้ ชมฟรีนะคะอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ เด็กน้อย เด็กน้อย ไอคิวเราจะเอากลับบ้านยังไงเนี่ย <laughs> เอากลับบ้านไม่ได้จับได้แล้วจับรางวัลได้แล้วเอากลับบ้านไม่ได้ ทำยังไงดีพับใส่กระเป๋ากลับบ้านได้ไหมเนี่ย100 บาทได้จักรยานคันหนึ่งเลยค่ะ โชคดีค่ะพี่อุ๋งอิ๋งเอาบัตรให้ คุ้มมากเลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ